สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ และรับชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรนะครับ มาชมนะครับรถไถมือสองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ที่ทางร้านเรามีวางจำหน่ายนะครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับ ชมรถเข้าใหม่แต่ละคันแนะนำสินค้าแต่ละคันแล้วก็ราคาแต่ละคันชัดเจนนะครับ วันนี้เปิดหัวราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทครับ วันนี้นัดมีรถ สามสี่ศูนย์แปด เข้าใหม่ด้วยนะครับ พี่เบียร์กำลังจะสตาร์ทข้ามมานะครับ เอาทีละฝั่งนะครับ แล้วก็จะพาลูกค้านะครับ เดินชมด้านหลังอู่นะครับ ข้างหลังอู่จะมี แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้รถเยอะเลยนะครับ มาอัปเดตสำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ หก หรือที่ เจ็ด นี่แหละครับ นัดจำวันที่ไม่ค่อยได้นะครับอ่ะท่านใดที่สนใจนะครับ รถทุกคันนะครับ ช่างนัดก็ขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ไม่มีการผ่อนดาวนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานยกร่อง ผานขุดมัน ผานพรวน หรือว่าโรตารี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านของเราได้นะครับ ร้านเราติดกับถนนสี่เลนเลยนะครับ หน้าร้านเราก็ประมาณนี้ครับอ่าอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เส้นทางออกวาริชภูมินะครับ เราจับ จี พี เอส มานะครับ พิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์เลยครับ ขึ้นใน map เลยนะครับ ใน Google Map เลยนะครับ มาคันแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สามสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ สองเพลานะครับ โฟร์วีลขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นรถที่เหมาะกับงานนะครับ ใช้ลงไร่ลงนานะครับ พี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดันดินได้นะครับ แล้วก็จะมีผานพรวนให้ด้านท้ายนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นรถไร่นะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพนะครับ สวยนะครับ ยางก็ถือว่าอยู่ในราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้การันตีเครื่องเกียร์นะครับ ดี เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ อ่ะ ดูนะครับ คันนี้เดิมนะครับ อ่ะ คลัตช์เดิมอะไรต่างๆ ถือว่าเดิมนะครับ ยังไม่ทันได้เก็บสีนะครับ ยังเป็นสีเดิมๆอยู่ ใช้งาน สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมง นะครับ ยางก็ถือว่าสวยนะครับ ยางก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ <coughs> อ่ะ ดูท้ายครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หากลูกค้าต้องการเก็บงานปรับสีปรับสภาพนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของยันม่าสามสิบห้า แรงนะครับ ช่างนัดก็ได้เก็บทำสีให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับผานพรวน หก ใบนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นขายตามสภาพนะครับ อ่า มีจุดรั่วซึมบ้างนะครับ คันนี้เน้นย้ำว่าขายตามสภาพ มีเล่มทะเบียนครบนะครับ ใครที่ต้องการหรือสนใจนะครับ ก็เดินทางเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ เพราะคันนี้ขายตามสภาพนะครับ สองแสนกับห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ยางนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่หน้าคู่หลังนะครับ ตัวนี้เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ คันหน้าก็จะมีเชื่อมบ้างนะครับ แต่ว่าระบบต่างๆ ทุกระบบใช้งานได้ปกตินะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่นะครับ อ่าไม่ได้มีแบตนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้นะก็ถือว่าใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ แต่คันนี้ช่างณัฐขายตามสภาพก็คือไม่ได้รวมเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ แต่ว่าทุกระบบก็คือใช้งานได้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เพิ่งเก็บสีเสร็จนะครับอ่าใครจำได้คันนี้ป้ายสวยนะครับ มาสภาพสีเดิมสวยอยู่แล้วนะครับ ทะเบียน สอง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  นะครับ นครสวรรค์นะครับ คันนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ลูกค้านะอ่ะยางใหม่สี่เส้น เก็บสีเก็บงานนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ พื้นเพเดิมนะครับ คันนี้เป็นรถไร่นะครับ เป็นรถไร่นะครับ อ่ะ ได้ไปเหมือนรถใหม่นะครับ คันนี้สภาพพร้อมส่งพร้อมขายแล้วนะครับ พร้อมส่งพร้อมขายนะครับ เช็คพร้อมใช้พร้อมกับผานพรวนใหม่นะครับ อ่ะยางนะครับ ดอกสวยๆเลยครับอ่ะยางซูเปอร์นะครับ พร้อมกับผานพรวนใหม่ของณัฐแทรกเตอร์นะครับ ทะเบียนสวยครับตงหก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 นครสวรรค์นะครับ ชุดท้ายเนี่ยเป็นสีเดิมนะครับ เราเคลือบเงาให้เฉยๆนะครับ อ่ะดูนะครับ เดิมๆนะครับ สะดือท้ายนะครับ รอยซีลกาวซีลล้อนะครับ ยังไม่เคยแกะนะคันนี้นะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถไถป้ายสวยนะครับ คันนี้ใช้งาน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ รถรุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ปี หกสิบ ครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งได้เลยนะครับ พร้อมส่งได้เลย เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ทางชิมช่างเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ ย่ำยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สามสองศูนย์แปด ตัว Limited นะครับ อ่า สามสิบสอง แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรถสอง สองเพลาทั้งหมดครับ อ่า เป็นรถสองเพลาทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เป็นรถที่สามารถลงนานะครับ ติดลมก็สามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับ เป็นสี่คูณสี่ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ เก็บสีสันใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพยางหลังก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าก็อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โดยรวมก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ ก็สวยเลยแหละนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แถมท่อซิ่ง อ่า สแตนเลส สามศูนย์สี่ ให้หนึ่งใบเรียบร้อยนะครับ ลูกค้านะ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ อ่ะ พวกนี้นะครับ ท่อนคลัตช์ คิว ซี ก่อนที่ช่างนัทจะทำสีนะครับ ตัวนี้ปรับบิวจากร้านเองนะครับ ก็ท่อนคลัตช์อะไรต่างๆ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เดิมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีท้ายมันดำหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาเก็บสีเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นยันม่านะครับ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นครับ หน้าหลังนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเก็บทำสีแบบนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะ คันนี้ก็เหมือนกันครับ จะเช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ ก็คือเก็บจุดรั่วซึมจะมีซีลกระบอกอยู่นะครับ ตอนนี้ที่มันรั่ว แต่ว่าพวกซีลล้อเนี่ยทางทีมช่างเราได้เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีซีลกระบอกเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ ที่รั่วอยู่นะครับ ถ้าไปตามสภาพก็ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ รถคันนี้ใช้งานเยอะหน่อยนะครับ สี่พัน กว่าชั่วโมง แต่ช่างนัทการันตีนะครับ ในด้านของเครื่องของเกียร์นะครับ ว่าคันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ มาพร้อมกับผานของ ซี เอ็ม ที นะครับ ใครที่ต้องการสวยๆนะครับ เข้าบ้านนะครับ เก็บสีอ่าไม่เกินสามวันครับ สวยๆเข้าบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าระบบเราเช็คเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แถมท่อซิ่งให้เพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ ดูสีล้อนะครับ อันนี้ก็มีการเก็บสีล้อใหม่นะครับ ผานก็จะเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับ ผานพวนห้าใบ นะครับ ดูท้ายนะครับ เผาท้ายเต็มๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทตามสภาพนะครับ ถ้าเก็บงานก็ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ไมล์ไฟฟ้านะ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้ๆเลยนะครับ อ่ะ ถัดมาครับอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็น อิเซกิ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ทั้งหมด อิเซกิ มีทั้งหมด สาม คันนะครับ ก็สภาพเป็นเกรด A เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะต่างกันที่ราคาคัน คันนู้นจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันแรกอยู่ขวามือนะครับ ก็นอกนั้นก็จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าจะมีหางพวนใหม่ให้ทุกคันนะครับ ถ้าไม่เอาหางนะครับ ก็จะอยู่ที่คันละ สามแสนห้าหมื่น นะครับ แต่คันนู้นก็จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถ อิเซกิ เกรด A นะครับ เราแถมท่อซิ่งหน้ากากเช็คจุดรั่วซึมนะครับ ต่างๆให้นะครับ คันนี้เกาะผานพวนใหม่นาซาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ รถสวยๆ คันนี้ใช้งานอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ดูหน้าใบดันนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle แล้วนะครับ เป็นแปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยนะครับ ก็เหมือนอิเซกิที่รีวิวให้ลูกค้าได้ชมเมื่อวานนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ นั่งสบายนะครับ แล้วก็การตอบโจทย์ของลูกค้าเนี่ยคือ เขาให้รอบมานะครับ รอบมาเร็ว เพราะตัวนี้มันมีเทอร์โบในตัวอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างเป็นรุ่นล้อขยายนะครับ ฐานความกว้างของล้อหลังเนี่ยมันกว้างมันใหญ่นะครับ มันกว้างมันใหญ่นะครับ มันทำให้แรงตะกุยของตัวรถเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผานพวนใหม่นะครับ นาซานะครับ ผานพวนนาซาใบยี่สิบสองนิ้ว นะครับ ใส่ผานพวนใหม่ให้เลยนะครับ หนึ่งพวงนะครับ คันนี้สองแสน เจ็ดเอ้ยสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถัดมาครับ สี่เจ็ดนะครับ ตอนนี้เหลือทั้งหมด อ่า ที่สามคันนะครับ เหลือสามคันนะครับ ตัวนี้เป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ลูกค้าเป็นตัว special นะครับ อ่ะ คันนี้ก็ยางสวยนะครับ ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะครับ ฝาทางนี้ก็มีตำหนินิดนึงนะครับ อ่า ส่วนทางขวาก็สวยเลยครับ มองจากทางขวาเนี่ย สมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับเปิดราคาเบาๆนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทเป็นตัว special นะครับลูกค้านะคันนี้เป็นตัว special นะครับถ้ารถแบบกิ๊บๆเลยถ้าช่างนัดเอาไปปรับใหม่ทำใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยคันนี้มันจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับอ่ะแต่ถ้าไปประมาณนี้สภาพนี้นะครับคือเก็บจุดรั่วซึมเช็คระบบพร้อมใช้ให้แล้วเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่น นะครับเราจะรวมเก็บสีหางนะครับผานก็จะเป็นผานผานผานหกนะครับ ดี เอช สองสี่หก เอฟ ผานก็ถือว่า สวยนะครับไม่มีรอยเชื่อมดำนะครับก็มีท้ายหน่อยๆครับไม่เป็นไรตรงนี้นะครับ อ่ะ นะครับเสื้อหลังนะครับก็จะมีเชื่อมตรงหูนี่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลกับห้องเกียร์ห้องโซ่อะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ต่อกับช่วงแขนเฉยๆนะครับตรงนี้นะอ่ะ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ รถใช้งานสองร้อยหกสิบแปดชั่วโมงนะครับไม่น่าจะใช่นะครับก็น่าจะไม่ขาดมาก่อนนะประมาณนี้นะครับข้อสันนิษฐานนะครับ ห้องคลัตช์ก็มีรอยตัดท่อนแล้วนะครับคันนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับตอนนี้ช่างนัดการันตีให้นะครับท่านใดที่สนใจก็ เดินทางมาทดสอบระบบกันได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอครับอ่ะมาท่านคันมาครับสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับตัวนี้ราคา สี่แสนสองหมื่น นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับชุดใบดันดินใหม่นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้นะมาพร้อมท่อลั่นทุ่งนะครับอ่ะท่อลั่นทุ่งผานพวนนะครับหน้าหลังนะครับอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับหน้าหลังใครได้ไปเหมือนรถใหม่ครับตัวนี้ปรับสภาพนะครับเก็บงานเก็บจุดรั่วซึมแผ่นหลังคาใหม่นะครับ ดูนะครับน็อตคานนะครับต่างๆนะครับ เช็คให้หมดทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนคลัตช์นะครับลูกหมากซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เช็คให้แล้วเรียบร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับหลังเครื่องมือนะครับต่างๆ ครบเสร็จสรรพนะครับพร้อมใช้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับมาดูนะครับมาชมกันนะครับมาทดสอบกันนะครับ สี่สิบเจ็ด ซ้ำหลายๆครับ นะครับดูท้ายครับ นะครับชัดเจนเนาะชัดเจนนะครับตัวนี้ นะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้เป็นเสากลมนะครับเป็นรุ่นก่อนตัวเสาเหลี่ยมนะครับเป็นเสากลมรุ่นก่อนเสาเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ อ่าราคา สี่แสนสองหมื่น นะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวันก่อนนี้นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ อ่ะรถปีห้าสี่อันนี้อ่ารถปีห้าห้าครับห้าห้าด้วยกันทั้งคู่นะครับอันนี้ก็ยางใหม่สี่เส้นครับแต่ตัวนี้ชุดใบดันเดิมนะครับตัวนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท สี่เจ็ดนะครับศูนย์แปดนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เราเข้าข้างพวงมาลัยนะครับอ่าระบบแปดเกียร์ด้านหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับสองเพลา four wheel นะครับเป็นรถที่ รับจ้างนะครับลงไร่ลงนานะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยครับเป็นรถที่ อมตะมากๆนะครับสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงม้า <coughs> อ่า ตัวนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ล้อสีสันนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ชั่วโมงครับคันนี้ ถัดไปครับถัดไปนะครับถัดไปนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับห้าสิบแรงม้านะครับสี่สูบสองเพลาโฟวินครับ ตัวนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับรถจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับ ยางก็ถือว่าอยู่ในราวๆประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับสภาพตัวรถนะครับสีเดิมนะครับชุดคันล่างนะครับสีคันล่างเราเก็บใหม่นะครับชุดหัวชุดตัวนะครับเป็นสีเดิมนะครับตัวนี้แถมท่อซิ่งนะครับให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับหกใบเหมือนเดิมนะครับท้ายก็มีเชื่อมบ้างนะครับชุดท้ายเก็บงานเรียบร้อยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับท่านใดที่สนใจก็เดินทางมาทดสอบระบบได้นะครับสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องเดิมนะครับคลัตช์เดิมอยู่นะครับคลัตช์เดิมอยู่นะครับเอ้ยคลัตช์มีรอยคลัตช์น่าจะมีรอยตัดท่อนมาแล้วนะครับตัวนี้นะใช้งานก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมง นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับก็จะเป็นยันม่านะครับสี่สิบเก้าแรงม้านะครับตัวนี้สี่สูบนะครับสองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ขายราคารวมปรับสภาพเลยนะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้มาพร้อมกับด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนหกใบนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับสีสันน้องโดยสาร ประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้ อ่ะ ระหว่างรอสามสิบสี่ครับคั่นรายการมาดูในด้านของโรตารี่นะครับอ่าวันนี้เรา <coughs> เรามาจัดโปรโรตารี่มือหนึ่งกันดีกว่านะครับ สำหรับโรตารี่มือหนึ่งนะครับวันนี้เรานำค่ายของ NASA นะครับมาจัดโปรสำหรับโรตารี่กัน นะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับเป็น NASA นะครับ อาร์ ที หนึ่งหกห้า เอ็น พี นะครับราคารับเองที่หน้าร้านนะครับไม่ได้รวมส่งนะครับต้องเน้นย้ำว่าราคารับเองที่หน้าร้านของใหม่รับประกันหนึ่งปีนะครับตัวนี้ช่างนัดให้อยู่ที่ราคานะครับ สี่หมื่น อ่า สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น อาร์ ที หนึ่งแปดห้า เอ็น พี นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ตัวละ ห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะตัวละ ห้าหมื่น บาทปรับลดราคานะครับปรับลดราคานะครับจัดโปรนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับใครที่สนใจสั่งจองออนไลน์นะครับไว้ก่อนได้นะครับสินค้ามารับเองนะครับพร้อมยอยพร้อมเสื้อนะครับตัวนี้นะจากทางร้านนะครับราคาไม่รวมส่งนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับสำหรับสามสิบสี่แรงนะครับ ตัวนี้ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนไม่มีนะครับอ่า เล่มทะเบียนไม่มีนะครับ ไม่มีใบแจ้งเกิดนะครับแต่ว่ามีใบซื้อขายจากทางร้านนะครับใบอินวอยจากทางร้านให้ปกตินะครับ สภาพถือว่าสวยครับยางนะครับสวยทั้งสี่เส้นนะครับ ไม่ไอนะครับ อ่าไม่ไอนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสีนี้ตามสภาพนี้เลยนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทสำหรับสามสี่ศูนย์แปดตัวนี้นะครับ อ่ารถสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัดไปชมด้านล่างนะครับเดี๋ยวพาลูกค้าเดินชมด้านล่างพี่เบียร์พี่เบียร์ดับดับดับเครื่องหน่อย อ่ะดับเลยเดี๋ยวถึงรีวิว อ่ะ พาเดินชมสินค้าต่อนะครับแต่ละชิ้นนะครับใครที่ต้องการผานยกล่องนะครับผานยกล่องก็ ราคาของปอเสรีโชคชัยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับรวมส่งถ้าของหนึ่งก็อยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะครับไปยี่สิบสองนะครับ สินค้าเราอัดแน่นเต็มสต็อกเลยครับเดี๋ยวพาไปชมหน้าร้านฝั่งทางนู้นนะครับ อ่ะก็ข้ามมาฝั่งหน้าร้านนะครับอีกหนึ่งฝั่งนะครับเป็นรถที่ติดจองแล้วนะครับตัวนี้ก็ นะครับวันนี้จัดส่งหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นสามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับจากอำเภออำเภอนะครับโพนาแก้วนะครับจังหวัดสกลนครนะครับตัวนี้นะครับก็รถสีเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับก็ยังไม่ทันได้รีวิวนะครับ ก็ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับใบคัดท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสีสันเดิม นะครับเก็บงานนะครับก็ใส่ท่อซิ่งให้นะครับชุดบนนะครับสีเดิมแล้วก็เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับเบาะเปลี่ยนหุ้มให้ใหม่นะครับหน้ากากซิ่งใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้สวยๆเดิมๆครับแบบไม่ต้องปรับสีเลยนะครับวันนี้รอรับสินค้าได้เลยนะครับประมาณช่วงสายๆนิดนึงนะครับบ่ายๆเลยนะครับอ่าอีกหนึ่งคันครับสามสี่ศูนย์แปดนะครับตัวนี้ปรับสภาพนะครับไปที่อำเภอเชียงของนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ แอล สามสองหนึ่งแปดนะครับไปที่ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครพนมแล้วก็ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็ไปที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ขายได้นะครับช่างเล็กเอาน้ำล้างหน่อยนะรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อ่าปากเลดคอเลดเกลียวดันคอสปริงนะครับใส่ให้จัดเต็มเลยนะครับชุดนี้นะครับ กำลังล้างกำลังล้างครับกำลังล้างนะครับ สนใจนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยู่ไม่ไกลก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้หรือว่าสามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาเพื่อ ชมนะครับ ขอดูภาพของแต่ละตัวนะครับ สินค้าแต่ละคันหรือว่าคลิปของแต่ละคันได้นะครับ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี เอ็ม เอ เอ็กซ์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ โรตารี่มือสองตัวนี้เข้าใหม่นะครับ พี่เบียร์ เอาโรตารี่ตัวนี้ไปวางไว้ตรงช่องว่างๆนั้นหน่อย โรตารี่มือสองตัวนี้นะครับ เข้าใหม่นะครับ ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ใส่สำหรับ สามสิบ แรงไปจนถึง สี่สิบ แรงนะครับ ตัวนี้ก็ ช่างนัดให้ราคาอยู่ที่ตัวละ ตัวนี้สภาพสวยเนาะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมยอยนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นโรตารี่ผานพวนยกล่องขุดมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมี สามสองหนึ่งแปด นะครับ ด้านล่างกำลัง เก็บงานอยู่นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะ ปรับสภาพนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวพาลงไปชมกัน อ่ะ มาชมกันต่อครับ เอารถที่ขายได้ก่อนนะครับ มีขายได้กี่คัน นะครับ อ่ะ โอเค สามสองหนึ่งแปด นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ ก็สภาพสวยๆนะครับ ยางเดิมๆเลยครับ ยางก็ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าหลังนะครับ อันนี้คือสีสันเดิมๆนะครับ ช่างนั้นก็จะมาเก็บสีนะครับ ตรงคันล่างตรงนี้ครับ อ่า สีสันคันล่างตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเก็บใหม่ เก็บพวกริ้วรอยของมันนะครับ แต่ว่าสีตัวรถสีเดิมๆเนี่ยสวยนะครับ ใช้งานตัวนี้ก็ สองพัน กับ ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ รถจดปี หกสอง มาพร้อมกับผานพวนตาช้างเลยนะครับ อ่า ยางพื้นเท้าเหยียบครบนะครับ ดูรอยซีลกาวนะครับ ลูกค้ายังไม่เคยแกะนะครับ อันนี้รถก่อนที่จะทำสีนะ ก่อนที่จะทำสี แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีลูกค้าสั่งจองนะครับ ตัวนี้เราก็จะแถมท่อซิ่งหน้ากาก แล้วก็เปลี่ยนตัวกระจังตัวนี้ให้ใหม่นะครับ ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพถือว่าสวยนะ ท่านใดสนใจนะครับ รถเกรดพรีเมียม คันนี้เกรด เอ เลยนะครับ อ่า สามสองหนึ่งแปด นะครับ เป็นเกียร์แบบ shuttle นะครับ ตัวก็จะเท่าๆกันกับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ก็ระบบถือว่าทำงานคล่องตัวเร็วนะครับ อ่ะ เร็วมากๆนะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับ ลูกค้าจาก เอฟ ซี จากหนองบัวลำพูก็ได้มาจองนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานนู่นนี่นั่นก็ประมาณพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ พร้อมส่ง นะครับ อีกหนึ่งคันก็ สามสี่ศูนย์แปด ครับ ตัวนี้ เอฟ ซี นะครับ จากจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ทางนัททำคลิปให้ดูนะครับ ก็ อันนี้ก็เริ่มเก็บงานกันแล้วนะครับ ก็ ถอดพวกชุด ตัวนะครับ มาพ่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งชุดเบนาดินใหม่เข้าไปนะครับ นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งไล่เก็บระบบสายไฟใหม่นะครับ วายสายไฟใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ รถสีเดิมนะครับ เนื้อตัวถือว่าสวยนะครับ คันนี้นะ นี่ นะครับ ฝาเฟรมนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับ ตัวนั้น สามสิบห้าแรงนะครับ อ่าตัวนี้ ช่างโน้ตเสร็จยังนี่คันนี้ เสร็จยัง
ยังครับกำลังเก็บครับ
ทำไมเก็บหลายวันจังเลย
โอ้เพิ่งจะเอาเข้ามาลูกพี่
อ่า
กำลังเก็บจุดรั่วซึม
คันนี้บ้านหนองกรุงใหญ่นะครับอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็สวยๆครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับทำตามใบจุดเก็บนะครับลูกค้าก็มาสั่งจองไว้นะครับตัวนี้จบในงบ สองแสนสามหมื่น ครับ อันนี้ สี่สิบห้าแรงนะครับนครพนมนะครับก็ พ่นตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาเฮ้ยเฮ้ยไม่มีล้อระวังนะอ่า นะครับเราก็จะมาเก็บนะครับในด้านของจุดรั่วซึมต่างๆนะครับเช็คลูกปืนล้อนะครับคานหน้าถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาล้อออกนะครับแล้วก็จะทำสีใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานสำหรับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่หกหรือที่เจ็ดนี่แหละนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการจะมาดูรถนะครับอยากหารถไถมือสองสวยๆนะครับเก่าใครไม่รู้ครับแต่ต้องใหม่สำหรับคุณนะครับเราเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับพร้อมจบพร้อมส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับราคาทุกทุกคันนะครับเราส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลนะครับไม่มีบวกค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเพิ่มนะครับนอกจากว่าเออลูกค้ามานะครับนอกจากเหนือจุดเก็บนะครับเหมือนเปลี่ยนยางใหม่นะครับตรงนี้ก็ได้เสียเพิ่มหรือว่าอยากได้ผานพรวนใหม่นะครับตรงนี้เราก็ต้องได้จ่ายเพิ่มแต่ว่าในจุดต่างๆถ้าว่ารวมปรับสภาพนะครับเราเก็บให้ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกหมากซ้ายขวาอะไรต่างๆนะครับพวกซีลล้อตัวไหนที่มันรั่วมันซึมนะครับช่างณัฐก็เก็บให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แวะเวียนกันมาติดตามผลงานนะครับของทางร้านเรานะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม